ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งอยู่ที่ร้านเขาเรียกว่าอะไรนะหม้อดินนะคะแม่ค้าคนงาม นะคะเอ่อตอนนี้เราก็จะใกล้เข้า ไม่ใช่เข้าพรรษา
สงกรานต์
สงกรานต์แล้วนะคะ ทุกคนต้องเตรียมของทำบุญแล้วนะคะ ซึ่งก็คือ อ่าปีนี้เนี่ยสังขารขี่น่าจะเป็นวัวนะคะ แล้วก็เลี้ยงต่างเนี่ย เลี้ยงต่างเนี่ยน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็แต่ว่าโดยที่บ้านเราก็คือแบบมีหกคนนะคะ หลายคนจะชอบถามว่าน้องแป้งมีพี่น้องกี่คน น้องแป้งมีพี่น้องสี่คน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่รวมเป็นหกคนนะคะ เราก็จะซื้อไป อันนี้จะเอาพิเศษนิดนึง แล้วก็นี่สีทอง อันนี้สีเงินนะ แล้วก็ส่วนเหลือก็เอาอันนี้เลย อันนี้ แล้วก็เขาก็จะใส่ของที่เป็น ของข้างในอ่ะ เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พวก
เหมือนเขาเรียกอะไรนะ
น้ำอาหารแบบนี้
น้ำ
ใช่เหรอ
น้ำส้มปล่อยแล้วก็เป็นเป็นใบอะไรแบบนี้ไง นี่นี่นี่โอ้นี่นี่นี่เห็นไหม เป็นใบแบบนี้แล้วก็เราเกิด
มามาเกิดว่าหลัง
เกิดวันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์อันนี้แล้วก็จะเป็นวันอะไรเนี่ย เขาก็จะเอานี้มาแปะให้แบบนี้ เอาพี่
ไลฟ์สดอีกแล้วเหรอ
ไลฟ์สดอีกแล้วค่ะ
เอ อสดแล้วสดอีกเล
สวยๆงามๆแล้วก็สีทองสีเงินพิเศษเลยคู่หนึ่ง
ย โอ้โห อันนี้เป็นกองเงินกองทองนะเนี่ยอ่า
สีเงิน กองเงินกองทองเลย แล้วก็เอานี้สี่ลูก
วันอย่างเจ้า เออตัว
ใช่แล้วเนี่ยมันเอาพิเศษกำเดียวใน
ปันป้องกำมาประวันนั่นนะก็ไก่ไก่ไก่
นี่นั่งมันติดอย่างนี้เลยเธอ
นั่ง
ถ้าเป็นขอทองได้ไหมอ่ะ ถ้าเป็นขอเอาทองได้ไหมสักสามบาท
คนมาขายมา
ดีใจขนาดเลย
อาปาก
เอ้า
ตรงไป
แล้วก็โอ้ย
เนี่ยของน้องแป้งนั่นอยู่นะ สีทอง ใช้เจ้าไหนก็ใครจะปั้นปุ้งที่บ้านทำให้
เนาะ
โอ้เลิกเลย จะไม่จะมีปีเวียงเลยพวกเหง
อ๋อ
พวกเหงไหน
พันแล้วค่ะ
พวกเหง เออ
โอเคก็นะ
ปลาปากก็เหงฮะพวกเหงฮะพวกเจ๊เหงฮะอื
เจ๊เถงค่ะ กำลืมอื
ม เจ๊เหงฮะเจ๊เหงฮะ
มเจ๊เถงค่ะ
เจ๊เหงฮะ ก็
ไม่ถึงกัน
อันนี้เอาสามหมื่นก็เลย พอหมื่นไปห้าปากหมื่นไปห้าปากเอาอันปั้นกล้องใส่สองห่อพอหมื่นเอส
โอเค ของทั้งหมดนะคะก็จะตกแต่งด้วยในวันสงกรานต์จะสวยงามที่สุดนะคะ
แต่อะไรว่าในปั้นกล้องนั่นหนู แล้ว เออ ของฝากเด้ออีหนู
นี่เอาอันนี้
เออ
นี่หมื่นปลายห้าปากแล้วนะนี่
หมื่นเอส
เอามันเนี่ย ของฝากน้ำมันเน้น อ๋อโอเคโอเค ใส่ในนี่เนอะ
ใส่นี่นี่เลย
อ๋อนี่มันใส่กันมันหอยกันกันเนี่ย วันนี้เป็นวันที่เรามาแอวกาแล้วก็เราชิวๆนะคะไม่ได้รีบร้อนแล้วก็ เรามานั่งกินของว่า ของว่างของรวมมิตรนะคะซึ่งจะห่อไปก็ได้นี่เขามีทำไมอุ่นๆเลยอ่ะ นี่ของรวมมิตรจะเป็นแบบนี้
อืม
ดูร้านน่ารักมากเลย พนักงานเยอะแค่ร้านเล็กๆอ่ะดูดิ
ที่บอกเขามีแย่
แค่ร้านเล็กๆพนักงานเยอะพนักงานมีหลายก้อนเนี่ยนะ
แม่
พนักงานมีหลายก้อโอ้โลน้องธรรมดาที่ไหนร้านเล็กๆพนักงานสามคนเลยนะ
สามคน
ทำไม่ทันเลยเนี่ยขายดีมากขายมาในตำนาน นั้นขายมาหลายปีแล้วเนี่ย ขายมาหลายปีแล้ว
สามสิบสามปี
โอ้ โอ้
ตั้งแต่ฉันยังไม่เกิดเลยอะ
ร้านนี้มีอายุมากกว่าผมอีก <laughs> เออ
ฉันอีกฉันอีกฉันอีก ออนโลอันนี้อันนี้อะไรเขามีฉันน่ะนี
เอาเขามี เขามีแท่งวัน
่
สามสิบสามปีแน่นอน
นี่ร้านดังเลยนะเนี่ย
เปล่าเขามีแท่งวันนึงเขามารวยแท่งวันเลยครับ
ลอน
แล้วก็เขามีแทงหวานหนึ่ง
เอาติดใจเขามีงะเช็คหมดแล้ว
ใช่อ๋อ
แล้วอันนี้ฉันไม่มีน้ำแข็ง อามาว่าหยิกแค่กระโตงเรา
กวนเล่านี้
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
พอมีที่ไหนเอ๊ะ
เออกระโตงเราสองอย่างโอเค เนี่ยไม่งั้นเขาไม่เรียกของหวาน อืม มันเป็นข้าวข้าวหอมไรซ์เบอร์รี่ใช่ปะเขาเรียกข้าวมี่นั่นน่ะข้าวดำอ่ะ ข้าวแสงอ่ะ ข้าวอะไรอ่ะ
อืม
อืม อร่อยมาก น้ำน้ำอันนี้เข้มข้น ใส่น้ำแข็งแล้วแบบมันกลมกล่อมมากนะคะวันนี้
ผมรวยก็มาเลยป้าเข้ามารวยมันใส่น้ำแข็งครับ
วันนี้ก็
เข้ามารวยมันใส่
ป้าพนักงานเยอะเลยวันนี้เป็นวันที่เรามาเตรียมของทำบุญนะคะทุกคนก็ได้แล้วแล้วก็นั่งกินชิวๆเลยขอให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศของกินในร้านเอ้ย ในกาดในกาดนิดนึงนะมาไม่ต้องไป ได้แล้ว
ไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงเหรอ
เอออร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
คุณนายอร่อยไหมยังไม่ได้เหรอ แน่
เขามีแทงหวาน อืม
โอ้โหทำไมติดใจข้าวมี่หมดเลยเนี่ย เขาจะเรียกข้าวมี่นะ
กำมาเลยเหรอ
งาเช็ค
งัดเช็ค
แมวเป็นงาเช็คนะ อือฮึเอากลับไปก็ได้เดี๋ยวเราซื้อกลับเนี่ย ขายมานานสามสิบสามปีแล้วนะ
สามสิบสามปี
แสดงว่านี่สองพันยี่สิบสามก็แสดงว่าขายมาตั้งแต่พศ หนึ่งเก้าเก้าสาม
ขายมาตั้งแต่ยังเป็นสาว
หนึ่งเก้าเก้าหกก็ได้ ไม่หนึ่งเก้าเก้าหกก็จะยี่สิบสาม
คำนี้เนี่ยมันมาจากอย่างเนาะ
หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้าสามได้เลย อ๋อ หนึ่งแปดเก้าสามตั้งแต่ไม่เกิดอะโอ้โห
เอาคำนี้เนาะเนาะ
แต่สุดา
ชอบกูก็แปดหมื่นเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ ใจที่เป็นปึกเลย
ထောင့်တစ်ရာရဲ့လေးရာ ထောင့်ငါးရာ ဟိုကောင်က
อืม ก็ต้องทอนมาอีก สามพัน
นี่บินใช่ไหม
บินวันนี้ เบาๆจิบจิบเองพันหนึ่งเต็มเต็มพันก่อนนิดพันนิดนิด
พันพันกว่า
พันนิดนิด
โอเค
ทำบุญแต่ละทีนะครับแล้วก็สาธุอนุโมทนากัน
สาธุอนุโมทนาด้วยกรรม เก็บข้าวของกลับไป
นี่ยังไม่หมดต้องไปซื้ออีกเทียนยังไม่ได้น้ำส้มน้ำอัดลมอะไรอีกยังไม่ได้
โอ้ที่นี่เหมือนเซเว่นเลยดูดิ
จริงเหรอ
<laughs>
ฉันอยู่เซเว่นแล้วไง ฮะ เราเราดูอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูของเราก่อนครบไหม
ဟုတ်တယ်လေဒါပေမဲ့အခုအမပါယူလဲအရင်ပြောလိုက်လေပြောပြီးမှငွေအမောက်တက်ပြီးမှအမလဲလို့ရမှာမလား
คือจันนั่นขึ้นแล้วจันค้างขึ้นนะอากลางๆ
เออเนาะ
เอออาขาดีขึ้นแล้วนะนะ
เออ
อะไร
สวัสดี เอฟซีที่น่ารัก
เดี๋ยวก่อนกล้องฉันได้หรือยังเนี่ยเดี๋ยวก่อนไอ้บอลอะไรห้องสามกล้องวะ
ได้แล้ว
ไล่ไล่
โอเคแต่กล้องเรามา
เออได้
โอเค
เดี๋ยวก่อนหลังจากที่วันนี้เราไปเที่ยวตลาดมาแล้วก็ซื้อของทำบุญมา
วันนี้ ใช่นะ
บุญนี้เวลาเราทำแล้วเราต้องเห็นกับตานั่นก็คือเสกคาถามา
อมเพ่งมาริกเกยมาริกเกย
อะไรเนี่ย
เออเจ้ากล้องจะเป็นอย่างว่า
นะ แบตเต็มไม่มี
แบบไม่ใช่มัน
ไม่มีเมม ไม่มีเมม
ไม่มีอ่ะ
<laughs> ค่ะทุกคนค่ะก็วันนี้เนี่ยหลังจากที่น้องแป้งเนาะก็ได้ไปซื้อของใช้จ่ายของทำบุญสำหรับสงกรานต์แล้วนะคะก็หลังจากนี้เนี่ยทั้งวันวันนี้นะคะกิจกรรมหนึ่งวันของน้องแป้งก็ได้หนึ่งคลิปต่อหนึ่งวันเลยหนึ่งวันได้ต่อหนึ่งคลิปนะคะและวันนี้เนี่ยพี่เขาที่แบบเออเป็น
ทั้งวันทั้งคืน เอ็นนิน
แอดมินก็ว่าแล้วก็เปรียบเสมือนพี่เป็นแล้ว
พี่ชาย
พี่ชาย
ก็เป็นมิตรภาพที่ดีแล้วก็เออพี่ชายพี่สาวนะคะก็รู้สึกว่าทำงานด้วยกันมาก็คือนานมากๆนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเรา เราไว้วางใจภูมิใจแบบที่แบบเจอมิตรภาพแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้น้องแป้งก็ได้ไปเจอพี่เขามาแล้วก็พาเที่ยวในตัวเมืองนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามาถึงเย็นแล้วแล้วก็พี่เขานะคะได้นำของดีๆมาให้เราด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเสกมาก่อน
ภูมิใจ อม
จึง
แพง
เอา
เอาบอลบอล
สวัสดีคลิปนี้ก่อนครับสวัสดีเอฟซีที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่ารักทุก
เอฟซีทุก
ผม
คนครับ
คน
กับสวัสดีงามๆอีกครั้ง
เอาสุดๆก็ว่าขาวหมดเลยกัน
ไม่
ฉันดา
<laughs> น้องต้องน้องต้องเข้ามานิดนึง
เข้ามาอีกอีกนิดหนึ่งนะครับ
ไม่เธอเธอนี่อย่านั่งแบบนี้เออเธอต้องนั่งแบบนี้เออแล้วก็เข้ามาแบบนี้
อ่า
ตัวฉันจะเองไง
อ่า
เอียงก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉัน
เสียงมา
วันนี้ฉันฉันไม่ได้แต่งตัวฉันไปเจอ เอฟ ซี ประเทศไทยที่มาแบบ เยอะมากแล้วก็ฉันแบบดูหน้าฉันสม
เออ ตกใจเลย
ตกใจคือแบบน้องแป้งเนี่ยมาหลายคันรถตู้มากๆเลยอะ เอฟ ซี คือน้องแป้งก็รู้สึกว่าดีใจนะคะแล้วก็พรุ่งนี้น้องแป้งจริงๆน้องแป้งเชิญมาแอวบ้านนะคะแล้วก็ โดยที่แบบว่าพรุ่งนี้น้องแป้งมีงานถ้ายังไม่กลับเนี่ยจริงๆมาได้นะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะ
เสียงมาเลย
ของของที่ได้จากของพี่เขาอยู่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา
แทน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 
อันนี้ไม่ได้มาโชว์นะคะก็คือเป็นมันเป็นแบบว่าสิ่งที่จะทำต่อยอดไปและน้องแป้งนะคะสัญญาด้วยกันแล้วนะคะวันนั้นคุณนายอัดคลิปอยู่ว่า
ออกมาเลยกะเกยมาเลยกะเกย ครับ
เมื่อวาน
เมื่อวานเองนะ
ใช่แล้ว
ใช่
ถ้า ได้ของนี้มาแล้วต้องตั้งใจทำงานนี่สัญญาทุกคนต้องเป็นพยานนะคะ
สัญญากับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลย
สัญญาแล้วก็พากันไป
แต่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 
สัญญาไปลากันไป อย่างนะเพลงคืนนั่นน่ะลำบงนั่นน่ะ
อ่า
ไม่ดูแล้ว
นะคะก็คือแบบน้องแป้งนะคะมีช่องน้องแป้งเชียงตุงแล้วนะคะ
โอเค
YouTube แล้วก็น้องแป้งคือมีอีกช่องหนึ่งคือเชียงตุงแต่ซีรีส์นะคะ
เชียงตุงแต่ซีรีส์
ช่องสำรองไว้ก่อนใช่ไหม
แล้วก็ ไม่สำรองก็คือแบบว่า แต่ก่อนอะทำแต่ตอนนี้ก็ปล่อยคลิปเรื่อยๆเพียงแต่ว่า
ไม่ได้ปล่อย
ตอนที่เดินทางก็จะเป็นคลิปที่ลงอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เดินทางและฉันก็จะยกให้เธอสองคนทำงานไปแล้วก็เชียงตุงแต่ซีรีส์อาจจะเป็นค่าขนมหรือว่าอะไรนิดๆหน่อยๆก็เออเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่
ครับ
เอฟ ซี แบบว่าสนับสนุนได้นะคะก็คือเชียงตุงแต่ซีรีส์ใน
ใช่แล้วครับ
YouTube ก็มีแล้วก็ Facebook ก็มีนะคะ
สปอนเซอร์เข้าได้ครับ
อ่ะ <laughs> มาเกะก่อนได้เลยเย่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
แทนแทนแทน่
เย อันนี้นะคะก็คือเป็นอันนี้ผ่อนอยู่
ผ่อนอยู่ครับไม่ใช่แบบว่าซื้อสด
ฟัง
<laughs> ผ่อนอยู่
ผ่อนอยู่ ตอนนี้ผ่อนไปแล้ว หนึ่งหมื่นจะเอาหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท
ดาวเอง เออดาวไปเองนะ
ดาวไป
ดาวไปหนึ่งหมื่น ก็คืออยากได้ประมาณหนึ่งเทแต่ว่าไม่ไม่มี
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็เอาไปก่อน
อันนี้คือแบบว่าใช่แล้วอันนี้ก็ขอทำงานต่อก่อน
ใช้งานได้นะคะ คือถ้าแบบตราบใดที่ เอฟ ซี ในช่องเชียงตุงแต่ซีรีส์เนี่ยสนับสนุนเยอะๆแล้วก็เป็นกำลังใจเยอะๆเนี่ยอ่า นะคะ
ก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
จะเอ่อจะได้ผ่อนแบบไม่นาน
ใช่แล้วครับ
<laughs>
นะ
ใช่แล้วครับตอนนี้ยังดาวไว้อยู่นะครับ และแล้วเราก็จะมาแก้
แกเลยแกเลยแกเลย
เดี๋ยวก่อนกล้องฉันอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวฉันดูก่อน
ดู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 ก่อน
ไม่อัดเอ้ยอัดอยู่
อะไร
อ่านละ
เอออัดอยู่
อ่านไปอ่านฉันจะเกย์แล้วนะ
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ของฉัน
ไม่ของไม่ใช่ของเรา <laughs> คือจริงๆพี่เขาคือเป็นอะไรที่แบบว่าเราไว้ใจแบบ คือรู้สึกว่าน่ารักอ่ะครอบครัวทั้งครอบครัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
เกย์เลย
ใช่แล้วครับ
ไม่ตอนนี้เราไม่เก่ง <laughs> นั่งดูอย่างเดียว
ไม่เก็บ
เกย์ได้เกย์ได้เกย์ได้
ไม่ของของมันแพงอ่ะ
ของมันแพงครั้งแรกนะเนี่ยไม่เคยจับเลย
ไม่เคยเคยจับอยู่ของฉัน
เคยจับเคยจับ แต่ว่าเราไม่เกะตามธรรมดาของคนเขาเกะไปเราจะเกะตรงนี้เผลอเผลอ
จะขายกล่องคืนเอางั้นน่ะ
เผลอเผลอใช่แล้วเผลอเผลอเราเงินผ่อนเราไม่ค่อยเยอะ
ได้ เอฟซี
แน่
นะ
ได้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 อยู่เนี่ย วิธีเกะเออ
ว้าว
สวยสวย
โอ้
มีสีทอง
โอ้
โอ้โ
โอ้นี่
โอ
ห
้
ติดติดมาหมดเลยนะเนี่ย
พี่เขาติดมาให้เหรอ
ทองทองทอง
ใช่แล้ว
ทอง ทองหนึ่งบาทสองบาท
สีทอง
ได้ทองได้ทองบาทครึ่งนะ
ใช่บาทครึ่งเลย
บาทครึ่งเนาะ
เป็นทองแท้เลยเนี่ย
นะคะ
งั้นเราไปซื้อทองดีกว่าไหม
ไปดิไปพรุ่งนี้
เออ
เอาไปแลกเลยเอาไปแลกเลย
เดี๋ยวเราเราแกล้งทำคุณลุงไหม
เดี๋ยวเรา โอเค
ลุงคะหนูเอาโทรศัพท์ซื้อมาเมื่อวานเองจะได้ทองเท่าไหร่คะเดี๋ยวเราไปช่างได้อยู่คือแบบซีกับเขาอยู่ไง
ได้ไหม เดี๋ยว อืมเดี๋ยว นี่ก็เราจะเกดูเลยนะครับ
มาคว้า
นักคว้าอะไรนะครับ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเลย
เกเกเลยเกเลยครั้งแรกครั้งแรก
ใกล้ๆเลยเอาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
ครั้งแรก แต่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  โอ้โห
เย้ อะไร
อ้าว
อ๋อกินใหม่กินใหม่
อะไร ไม่เธอเธอ
อ้าว
เฮ้ย
ขยับมาตรง
ดมดม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ดมดม
เดี๋ยวเธอขยับมาตรงนี้ก่อน
ไอ้เนี่ย มันยังไม่ติดฟิล์มนั้นเนี่ยเรามัวมัวแต่ทำไปไม่ได้
เอ้าเราบอกว่าให้ให้ติดเธอไม่บอกพี่เขาเหรอ
เฮ้ย
บอกบอกให้ติดอยู่แต่
ติดอยู่
ตีเดอเจ้า
นี่ติดอยู่นี่นี่นี่
นี่ตีเดอไหน
ติดว่า
เห็นไหม
ตีเดอไหน
ติดติด
ไม่
เออ
ติดติด
พี่เขาทำงานแบบละเอียดมากเลย
รู้สึกว่ามันกล้องนี่ติดไหมไม่ติดเนาะ
นี่เคสฉันที่ฉันให้เธอเมื่อกี้อ่ะ
อืมติด
อ่าอยู่อยู่ข้างใน
นั่นซื้อมาตั้งหลายร้อยเลยนะในคันนั้นอ่ะ
อันนั้นก็ต้องผ่อนต่อใช่ไหม
มีไหนล่ะ
มีอยู่ข้างในข้างใน
เปิดแล้วเปิดแล้วเจ๊กดเปิดแล้ว
จะเปิด iPhone ครั้งแรก ในอายุยี่สิบกว่าแล้ว เปิด
อันอันใหม่ก็จะมาแล้ว
อันนี้ก็ของนางเป็น
เฮ้ยเปิดโอ้ติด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 
ไม่ใช่ของเรา
แล้วก
เธอ็ก็มาฝั่งนี้หน่อยสิเธอขยับมาฝั่งนี้หน่อยสิกล้องฉัน
โอ้
ช่องใหญ่เลยเนี่ย
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
คนนี้ช่องนี้คนดูหลักล้านนะเธอ
โอ้
เคเปิดโอ้มาแล้ว
เพจฉัน
เป็นสี
มาแล้วมาแล้ว
ว้า
เขา
วสีทองเงางามอลาม
สีทองสีทอง
เขาบอกว่า
ดูหน่อย
ไม่ได้ว่าอะไร <laughs>
อะไรจะดมเขาไม่ดมของของอิเล็กทรอนิกส์เครื่องอะไรของอะไรแบบนี้เขาไม่ดม
เออไม่ดมไม่ดม อ๋อ แล้วก็
เอาไปนอนก่อนได้อยู่
เฮ้ยไม่รหัสอะไรนะลืมแล้ว
อ่าผมจำได้สาม หนึ่งสองศูนย์ สามหนึ่งสองศูนย์นะเจ้า
อันนี้ใส่สีตัวเองเหรอ
อ่า
สีโตค่อยเป็นทีหลังก็ได้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
อะไรเนี่ย
ตกใจไม่ใช่ของเรา
เล่นใหญ่แล้วอ่ะ
<laughs> อะไร
มันให้
เอฟ ซี ดูก่อนนะคะทุกคนก็คือแบบเป็นจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าใช้แบบไหนก็คือได้ไหมถามว่าอยากโชว์ไหมมันไม่ใช่นะคะมันจะได้แบบว่า
ไม่ใช่ว่าอยากอยากโชว์นะครับ
จะได้บอก เอฟซีว่าการที่เรา
อ่าใช่จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
จับเลยจับเลย
มีอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแรงผลักดันให้กับ
กำลังใจสู้งานต่อไป
เอ่อ โอเคโอเค
โอ้เครื่องใหม่ร้อยแท้เปอร์เซ็นต์
เราดูดิมาจากสิงคโปร์มาจากอันนี้ไหม
ใช่ เราต้อง
มา
เออ
ดู
จากไหน
รู้แล้วฉันก็รู้แล้วเอฟ
ดูดูได้ไหมว่า
ซีเขาก็รู้
ใช่
ฉันรู้ เอฟ ซี รู้ทุกคนรู้
รู้
ชอบไอโฟน
<laughs> ใช่มันเขาบอกว่ามันจะเป็นตัว M แบบนี้เลขโมเดลถ้ามันขึ้นตัว
อ๋อ
M คือ
ของแท้
ถ้ามัน
มือ
ใช่
ขึ้น
หนึ่งของแท้ผลิตจาก
ของแท้ใช่ไหม
ขวาสเตรส
ใช่สดๆร้อนๆ
ส
ตอนนี้คือตื่นเต้นไปไม่รู้จะพูดอะไร
จากเครื่อง
ใช่แล้วครับ
แล้วนะคะเอฟ ซี
ครั้งแรก
แล้วเราสองคนนั่งประกอบเพื่อ
เอ่อมาชม
มาชมขอแสดงความยินดีด้วย นี่ เคยมีแบบว่าเอ่อคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าต้องเช็คถ้าซื้อโทรศัพท์ใหม่อ่ะมันต้องเช็คแบบว่าบันทึกเสียงแบบนี้
อนุญาต
เออแล้วก็
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่มันก็ขึ้นแล้วอะ
เออแบบนี้คือ
เพราะว่า
เราเราเราต้องฟัง อ่า คือผ่านแล้วก็ กล้องอีก
อืม
มุมวายมุมอะไรโอเคได้วิดีโอ คือนางแฟงกำลังคิดท่าอะไรวันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
แล้วก็เจอ เอฟ ซี ประมาณสามเกือบสามคันสองคันรถตู้อ่ะ
รถตู้โอ้ตกใจเลยเนาะ
ประมาณเกือบ
เยอะมาก
สามสิบคนสิบ
โอเค
เกินมากเยอะอะ
เดี๋ยวเช็คเช็คดู
ขออภัยที่น้องแป้งบางทีคือแบบก็ไม่ได้แต่งตัว
รถตู้โอ้ตกใจเลยเนาะ
ดูสวยเลยอะเนาะ
โลกระปืนจะยังอันนั้นมันแทงอะความความชัดมันแทงอะ
โอเค หกสิบเฟรมแล้วก็ แล้วก็เช็คเช็คปุ่มอีก
เอออันนี้เป็นเป็นเบื้องหลังได้นะคะอ่าทุกคนอันนี้ก็
เออได้
เป็นกำลังใจสิ่งหนึ่งซึ่งวันนี้ก็ได้เห็นกิจกรรมหลายอย่างนะคะ แล้วก็ไปซื้ออะไรนะของ ทำบุญด้วยเนาะแล้วก็ต่อมาถึงค่ำนี้ก็หมดไปแล้วนะคะหนึ่งวันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ใช่แล้วครับ
ใช่
วันนี้ไม่ได้ลงคลิปด้วยเดี๋ยวก็น้องแป้งคือวนไปหาพี่เขาแล้วก็ไปมาไปมาแล้วก็ก็คือแบบประมาณว่าพรุ่งนี้ค่อยปล่อยคลิป
โอเค
เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็คือไม่ใช่แบบว่ามาอวดให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับคือแบบว่าเราความจริงคือผ่อนเคสโทรศัพท์ก็เก็บของเก่า
พรอยู่ เช่าเขามา
โอเค
เช่าใส่ดูก่อนใส่ได้หรือเปล่า
ใส่ใส่ดูไหมโอเคใส่ดูเนาะ
ดูไหมว่าซื้อเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
ยี่ห้อของดีเนี่ยอันนี้
โอ้พอดีพอดี
มันก็ของมันแล้วอ่ะเนาะน้องเนาะ
เออโอเค
เออจะนะ นะครับ
ดูดีดูดี
สีทองนะ
สีทอง โอเคได้แล้วเนาะ
โอเคเรียบร้อย
จบคลิป
จบคลิป
จบคลิป <laughs>
จบคลิป
จบคลิปชนะนะยูนะคะทุกคนก็
โอเคฝาก
ฝากเป็นกำลังใจเดี๋ยวฝากช่อง
ฝากเอ่อฝากช่องแล้วก
ฝากช่อง
เชียงตุงแต่
็
เชงตุงแต่ซีรีส์เลยนะครับแต่ว่า
ซี ช้าหน่อยช้าหน่อย เอฟ ซี ฟังไม่ทัน
เชงตุงแต่ซีรีส์ครับผม
เชียงตุงเดอะซีรีส์นะครับ
เชงตุงเตอร์ซีรีส์นะครับผม
โอเคเย่
ครับขึ้นช่องเลยขึ้นช่องเลยแปะลิงก์
ติ้งติ้งติ้ง นะ
ขึ้นอันนี้จะขึ้นช่องน้องแป้ง
อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะจะได้เห็นในแนวไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมซีรีส์การอยู่การกินเอาตามชนบทแล้วก็ไลฟ์สไตล์แบบแนวทางการต่างๆแล้วก็จะได้เผยแพร่ให้กับ เอฟ ซี ได้รู้ว่าบ้านเราก็คือมีอะไรที่น่าชมให้
ใช่แล้วครับ
เอ่อน่าชมเยอะให้ได้แบบว่าต่างถิ่นที่แบบว่าวัฒนธรรมแตกต่างกันไหมแล้วก็คือแบบตามสไตล์ของเราที่จะถ่ายคอนเทนต์แต่ละอย่างนะคะจะมาเผยแพร่จะนำคลิปดีๆมาฝากกันทุกคนนะคะอย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ับ
อย่าลืมด้วยนะคะ บ๊าย
บ๊าย
คนละไลค์บ๊าย
บาย
บาย
บาย